บา นี้ เกิดแล้วตาย เวียน ดิน ดินทมกาย ร่างดอกเป็น เนา พ่อแม่ ลาบ่ตายลงกะตายเท่าคนเฮา เอ็ดดอกว่าตาย คือคนโยม พ่อเก่ามาลีรามแม่น้อยมาลีลำในฉลามมาลีลำแม่ตำรวยมาลีลำพ่อตะเทียนลงปีใหม่ พ่อกินวงตา แล้วก็ได้ตายไปแล้วบ่เห็นมา นอบอกเขา พวกลูกสาวพวกลูกตาย พวกหลานเต่าหลานตายเจ้าหลดนางโยกขอมอคาร ทาส่องแต่ทาง ละพ่อเอ้ย ละแม่เอ้ยตายอีหลี บ่เป็นตายดอกเพเลนเช่นอย่างละคดนางเอ๋ยสา ยังเขาตาแดงดอกแตงมา นกเป็นเรื่อง ตายจนเบ็ด ตายจนเสียงเหลือเพียงดินเลียดต่อเป็นเท่า ตายจากลูกเล็ดเต่าอันของเจ้าบ่เต่ามา โลดบ่คือเฮาไปคา หาเงินตราประเทศอื่น ยังหัววันโลเคนว่าติกับเต่าโคงมาได้ดอกง่ายใด มีดอกยา ละพ่อแม่เจ้าก็ได้ไตไปแล้ว บ่เห็นมา นอบอกเขา พวกลูกสาวลูกชายเจ้าหลอดนางโยขอมอคารอทาส่องแต่ทาง นะ ละพอเงา แม่น้อยในฉลาแม่ตำรวยมาลีลาม พอตาเทียนลงที่ไม้ พอเทียนวงตา เจ้าต่างวางลูกไป ขั้นกลางให้แก้มดอกบูกา เจ้าต่างฟางนอกลูกไป ขั้นกลางนา แก้มหมูไก่ เจ้าต่างวางนอนลูกไปให้เป็นกำพร้า พ่อบ่มีแม่บ่มี นะคิดเห็นดี คิดเห็นคราว นอกก่อนปี ตอนเมียตอนพ่อบ่ทันตาย ละแม่เคยบายดอกเพปัดได้ผักพี นอยุอิน กินบ่เป็น แม่กะปอน นอนบ่หลับพอเจ้า ก็ได้ก่อนถนอมเลี้ยงนอนลูกน้อยจนพลอยได้ดอกใหญ่ มา ยามฝนตกป่าหำหอง พอกับแม่ลงทองอาปอยหามาคอยเลี้ยงบทตราข้อหักเพียงพบปานแก้ว แนวได้ดีพอกามาเลี้ยงพรำเพียนลูกจนเติบใจ แม่เคยเฮ็ดดอกเพียงได้เฮ็ดไปท่าลูกหน่อยเลยมาจ่อยน้อยจากไป เจ้าโลดไป ดอกบางบางบ่เลี้ยวลาง ดอกมา สั่ง คานบ่เอิ้นดอกตั้งไก่อดพ่อเอิ้นแม่นตั้งไก่ ป่าแต่ลูกดอกมีไว้ คันให้ห้ามรักกำอกหาความสุขบ่มี แต่พอเมียตาย นอไปแล้ว ตัวกลางคืนลูกกับปลาเล่นนากลางเวียนมาชิดหัวเมียชิดหัวพอ เดี๋ยวเห็นแพ้ แม่ผู้เคยนอนตำไปขันใบเลี้ยวกะเราว่า ว่า มา
มาเด้อดวงวิญญาณที่พ่ออีแม่จงมารับเอากองบุญกองกุศลณบ้านเลขที่แปดสิบหมู่ที่สาม อำเภอ